ต่อไปพล ไม่ต้องฝืนทำอะไรให้แป้งแล้วนะ ต่อไป พลอยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขแบบไหน ก็ทำเลย ไม่ต้องมาคอยแคร์แป้ง ไม่ต้อง มาคอยรายงานแป้ง อยากจะไปมีคนอื่น ไปมีอะไรกับใคร ทำได้เลยนะ
ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมทำแบบนี้ แป้งเป็นอะไร
เปล่า นั่นไม่ได้เป็นไร ไม่อยากรู้จักพลแล้วว่ะ อยู่ๆมันก็รู้สึก ว่าแป้งพอแล้วอะ ไม่เอาแล้วอะ ไม่ไหวแล้วอะ
แป้งพูดแบบเนี้ย หมายความว่าเราจะเลิกกันใช่ไหม
พลเคยพูดเองไม่ใช่หรอ เพราะเดี๋ยวนี้เราดูไม่มีความสุขเลย เออ ใช่อ่ะ ใช่มากๆอะ แป้งไม่มีความสุข ไม่มีความสุขเลย ไม่มีมาตั้งนานแล้วอะ พยายามแล้วอะ แต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยอะ มันแย่ไปหมดอะมันมีแต่ปัญหา มีแต่เรื่อง ไม่รู้จะทนไปทำไมวะ
แป้ง แล้วแป้งจะโอเคเหรอ
นี่ที่ร้องไห้นี่ไม่ได้เสียใจเลยนะพล แป้งแค่เสียดาย เสียดายเวลา เสียดายเวลาที่ต้องมาทนอยู่กับคนแบบพล ทนมาได้ยังไงวะตั้งนาน